สวัสดีครับ ผมโตที่ปรึกษาด้านอสังหาของบริษัท PowerHome Real Estate นะครับ วันนี้ผมมีทรัพย์เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุม ย่านลำลูกกาคลองห้ามานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านที่อาจจะหาซื้อบ้าน ย่านทำเลนี้ซึ่งการเดินทางสะดวกคล่องตัวหลาย ๆ เส้นทางนะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่ทำงานอยู่ด้านของ กรุงเทพชั้นในสามารถใช้ทางด่วนมอเตอร์เวย์ตรงลำลูกกาคลองห้าซึ่งมีการปรับเปลี่ยน ภูมิทัศน์เส้นทางการจราจรเนี่ยแบบคล่องตัวมากกว่าเก่ายิ่งขึ้นนะครับ อันนี้จะนำเสนอทรัพย์ที่เป็นทาวน์เฮาส์หลังมุมพื้นที่ใช้สอย กว้างมากเลยนะครับ เป็นโครงการของเดอะทรัสต์ทาวน์ลำลูกกาคลองห้า อยู่ใกล้ตรงวัดแจ้งลำหินนะครับ สถานที่ช้อปปิ้งก็จะเป็นตลาดมารวย แล้วก็จะมี แหล่งช้อปปิ้งต่างๆ ที่มาช้อปปิ้ง เลือกซื้อสินค้าเนี่ยเข้าบ้านในยามพักผ่อนได้ โครงการนี้อาจจะแจ้งทางลูกค้าก่อนว่าเป็นโครงการที่ ทำเลการเดินทางเนี่ยสะดวกมากนะครับ เป็นหลังมุม ทาวน์เฮาส์ในขนาดพื้นที่ ยี่สิบหกจุดแปด ตารางวานะครับ พื้นที่ด้านในเนี่ยจอดรถยนต์ได้ รวมๆเกือบสองคันนะครับ ถ้าเป็นไซส์ขนาดเล็กก็ได้สองคัน ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยขนาด รถ เอส ยู วี นี้ก็จะได้จอดแบบสบายๆเลยนะครับ จริงๆแล้วพื้นที่ด้านข้างก็มี เราสามารถจอดรถด้านข้างของตัวบ้านได้นะครับ พื้นที่ปลอดโปร่ง หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้นะครับ ลูกค้าตรงนี้ จะบอกว่าบ้านเนี่ยด้านหลังมีการต่อเติมหลังคา นะครับ แต่ไม่ได้ทำครัวนะครับ อันนี้เราอาจจะมีการมาตกแต่งต่อเติมในสไตล์ที่เราชอบได้ ครับ อันนี้ด้านตัวบ้านเนี่ยจะ ประกอบไปด้วยของมีการปั๊มน้ำแท้งน้ำนะครับ ซึ่ง มีการให้ลูกค้าพร้อมในการใช้น้ำ ซึ่งสามารถดึงกำลังไปได้ถึงชั้นสองแบบสบาย ส่วนภายในตัวบ้านนี่ก็จะมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ ตาม ที่เราได้ present พื้น ก็จะเป็นใช้พื้นกระเบื้องแกรนิโตแผ่นใหญ่ ซึ่งจะมีกลิ่นใช้อะไรหนักมากนะครับ ห้องน้ำก็เป็นสุขภัณฑ์ที่สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ หรือลูกค้าจะมาเปลี่ยนในเรื่องของสุขภัณฑ์ใหม่ อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะอาจจะเป็นการดูแลเรื่องสุขภัณฑ์สำหรับครอบครัวของเราเอง ส่วนพื้นทางขึ้นบันไดชั้นสองจะเป็นไม้ลามิเนตนะครับ สภาพกว้างเดินสวนกันได้สบายนะครับ ขนของชิ้นใหญ่พอประมาณเนี่ยขึ้นทางชั้นสองได้สบาย นะครับ มีระเบียงในการวางของหน้าห้อง ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งาน จะบอกว่าโครงการนี้นะครับ มีสามห้องนอนนะครับ ข้างบน สองห้องน้ำ ห้องน้ำด้านบนจะหนึ่งห้องนะครับ ข้างล่างจะมีหนึ่งห้อง อ่า ห้อง master ห้องใหญ่นะครับ จะมีระเบียง ส่วนกระจกจะเป็นกระจกแบบโปร่ง ซึ่งมีบาน ความสูงค่อนข้างกว้างนะครับลูกค้าหลังนี้จะบอกได้เลยว่าราคาถูกมากครับ ถามว่าบางจุดหลังนี้อาจจะปรับปรุงนิดหน่อยในเรื่องของการต่อเติมครัว แต่ถามว่าราคานี้แจ้งทางประมาณเพียงแค่ไม่ถึง สองร้อย เมตรนะครับสำหรับลูกค้าที่ทำงานละแวกใกล้เคียงตรงโครงการเดอะทรัสต์ทาวน์ สามารถเดินทางส่วนตัวก็ได้นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีรถยนต์ส่วนตัวนะครับ แต่ถ้ามีรถยนต์ส่วนตัวก็เดินทางคล่องตัวเช่นกัน หลังนี้นำเสนอเลยครับว่า นะครับ ทางเรา ฟรีค่าโอน นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการสินเชื่อธนาคารนะครับหรืออาศัยนะครับ หรือเขาเรียกว่า เอ็ม โอ ยู คือ Contract ระหว่างแบงก์ใดแบงก์หนึ่งที่ขึ้นต้นกับที่ทำงานของลูกค้าสามารถแจ้งเราได้เลยนะครับ เรามีบริการหลังการขายจนถึงวันโอนกรรมสิทธิ์ อย่าลืมนะครับ หลังนี้ถูกมากๆนะครับ ถ้าสนใจติดต่อมาหาทางโตได้นะครับ เบอร์ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ เก้า เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง นะครับ เรามีบริการเยี่ยมชมทรัพย์ ขอให้ลูกค้าแจ้งมาทางที่โตหรือบริษัทเบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ ห้า ห้า แปด เจ็ด ผมโต PowerHome พร้อมบริการลูกค้าเยี่ยมชมทรัพย์ต่างๆ